เกาเหลาครับผม ซุปเปอร์ลูกชิ้น อืม จวดเป็นจวดอะไรนี่มาครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผม บัก บัก บักพริก โอ้ อืมพริกจีครับ มามามากินกันเลยครับผมโอ้พริกจีเกาเหลา พริกจีเกาเหลาครับผม อืม เอาครับ ลุยครับผม อืม บกินเจนครับมือ อืมพริกจี ให้ไหลไว้หลังครับ อืม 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 พริกจีครับ เผ็ดลงตัวจะได้ กินพอดีครับระดับ ไม่เผ็ดเรากินให้เป็นอาหารครับ ยอดพระเสียบลงโตครับ เอาจากสูตรน้ำครับ อืม ต้องชิมครับเพราะว่าหนาที่มีหลายสาขาครับ ก๋วยเตี๋ยว เออเกาเหลากันแจ็ค ลูกชิ้นแบบจังๆครับ ความพริกโดด อืมจังสีครับ เอาเนี่ย เอาเนี่ยแล้วกัน เอาเนื้อเนาะ นี่ครับ เออ อืม พริกเอาไปพริก อืม น้ำพริกแซ่บ อืมโหระพาใบเนี่ย บ่กินเส้นกับไผครับมื้อนี้มื้อนี้บ่ขออนุญาตบ่กินเส้นกับไผ เออ อืม โอ้สุดยอดครับ ขอเบือลูกแดง <laughs> มักลูกเขียว มักพริกลูกเขียวมากกว่าครับ ความลงตัวเลย มาเพิ่นว่าขากะปินะครับเนาะไม่ได้เอากะปิมาไม่ได้เอากะปิมา ซุปเปอร์ลูกชิ้นครับอือ เปอร์พิเศษนะ เอาพิเศษลูกชิ้น <laughs> ครับผม อืมเครื่องตับ อืม ไอ้ครับ มาของแท้ ไฮไลท์ครับ ของคู่กัน ครับ กระสูตรงาม เออเออ อืมพริกขิง อืม โอ้ย สุดยอดครับผม มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ่ได้หัวหน้าต้องมีกะปีครับผม สวัสดีครับ